สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไนท์จะมาคุยเกี่ยวกับ skincare routine ที่ไนท์ใช้อยู่ทุกวันนะครับในช่วงนี้ก็คือประมาณเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมนะครับไนท์ขอเป็นคลิปที่เรียกว่าเป็น skincare routine volume 1 ปี 2016 ดีกว่านะครับก็มีหลายคนถามมาว่าอยากให้อัดคลิปนะครับว่า routine เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับเผื่อหลายคนจะเอาไปใช้ตามนะครับเดี๋ยวเราจะดูกระเป๋าใบนี้กันนะครับ ว่าในพกอะไรมาบ้างนะครับแล้วยังมีที่วางอยู่ข้างๆนี้อีกนะครับ เริ่มจาก ช่วงนี้นะครับล้างหน้าก่อนละกันนะครับล้างหน้าด้วย ไปเจอผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นมาตัวนี้นะครับชิฟูเอะนะครับชิฟูเอะนี่คือเป็น cleansing เป็นเจลนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นล้างหน้าเป็น scrub จากถ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน เห็นไหม พอล้างไปแล้วเป็นน้ำพอโดนน้ำนะครับ มันจะกลายเป็นน้ำนม นะครับ น้ำนมแล้วก็ล้างหน้าค่อนข้างล้างเครื่องสำอางนะครับ ค่อนข้างจะสะอาดมาก ตัวนี้ เป็นถ่าน นะครับ เป็นช่วยดูดซับความมัน แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นผงถ่านนะครับ เบาๆนะครับ ไม่เจ็บมากอย่างนี้ นะครับ ล้างหน้าใช้2ตัวนี้อยู่ช่วงนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน มาซึโมโต้นะครับ ที่เซ็นทรัลในซิตี้ลาดพร้าวนะครับ แล้วก็มีอีกหลายสาขา หลังจากล้างหน้าแล้วนะครับ เรามาต่อกันด้วยการเช็ดหน้านะครับในเช็ดใช้ตัวนี้นะครับ ตัว ของ Paula's Choice นะครับ ตัวดังมากนะครับ เป็น Resist Daily Pore Refining Treatment นะครับ 2% BHA นะครับสำหรับผิวธรรมดาและผิวมัน ตัวนี้ราคาประมาณ 1,350 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องของการลดการอุดตันรูขุมขนนะครับ เรื่องของ พวกเส้นๆริ้วรอยก็สามารถช่วยได้นะครับ หลังจากเช็ดหน้าเสร็จเนี่ยเรามาต่อกันด้วยตัว essence ตบหน้านะครับ แน่นอนที่นายใช้อยู่เป็นประจำหลายปีมากนะครับ sk-ii แน่นอนมาช่วยเรื่องของผลัดเซลล์ทำให้ หน้าเด็กนะครับ เพราะว่าเราพอเราแก่ตัวลงไปเนี่ยเซลล์ผิวหน้าเนี่ยก็จะมีการผลัดเซลล์ที่ค่อนข้างจะช้าลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ เซลล์เราผลัดตัวได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาต่อด้วยตัวของเซนา Marine Plankton นะครับ ตัวนี้เป็นแพลงก์ตอนจากเกาหลีนะครับ เป็นสารสกัดแพลงก์ตอนทะเลนะครับ ช่วยเรื่องของ ผิวไหม้แดดนะครับ เรื่องของผลัดเซลล์ทำให้ผิวนุ่มขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ราคาย่อมเยาว1,000 กว่าบาทนะครับ แต่คุณสมบัติดีเลิศ เราตบหน้าไปแล้วใช่ไหมเรามาต่อกันด้วย เซรั่มนะครับ เริ่มจากตัวของ la roche posay ตัวนี้นะครับ เป็น Effaclar Duo Plus ซึ่งตัวนี้เนี่ย แน่นอนว่าคนที่เป็นสิวนะครับ จะต้องรู้จักดีและหลายคนก็เป็นสิวหายจากตัวนี้นะครับ ซึ่งนายก็มีประสบการณ์ที่เป็นสิวแล้วก็ หายจากตัวนี้เช่นกันนะครับ ก็จะเอามาทาบางๆเนื้อเป็นอย่างนี้ เห็นไหม นะครับ จะเอามาทาบางๆในช่วงของเช่นคอนะครับเพราะว่านายเป็นสิวจากการแพ้เหงื่อนะครับแล้วก็หรือช่วงที่เป็นช่วงหน้าผากช่วงนี้นะครับก็มาทาบางๆนะครับก่อนที่จะลงเซรั่มตัวต่อไปเพื่อลดสิวแล้วก็รอยสิวนั่นเองนะครับรักมากเพิ่งใช้มาถ้าวันนี้อัดคลิปอยู่นะครับในใช้ประมาณ1สัปดาห์ ตัวนี้เป็นตัวดังของคาแรงนะครับเป็น double serum ที่มีส่วนหนึ่งเป็น ครึ่งขวดเป็นน้ำขวดครึ่งขวดอีกครึ่งหนึ่งเป็นน้ำมันนะครับซึ่งตัวนี้นี่มีสารสกัดจากธรรมชาติประมาณกว่า 20 ชนิดแล้วครับมีการวิจัยกว่า 27 ปีนะครับแล้วก็คิดค้นสูตรกว่าได้ตัวนี้มาเนี่ยถึง 300 สูตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ใช้ตามคุณแม่กับน้องสาว เชียร์มากว่าแบบเฮ้ยมันแบบ มันล้ำเลิศอะนะครับก็อ่ะลองดูละกันนะครับก็ใช้มา7วันสิ่งที่รู้สึกได้ ความเนียนของหน้ามันเนียนอะมันเนียนแบบบอกไม่ถูกเลยว่ามันเนียนขึ้นอะมันเนียนขึ้นกว่าที่เราใช้ สกินแคร์ตัวอื่นรวมๆอ่ะพอเราใช้ตัวนี้บวกเข้าไปเฮ้ยมันรู้สึกว่า มันแบบมีความ เรียบเนียนขึ้นนะครับและแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ย เป็นตัวช่วยเรื่องของริ้วรอยโดยตรงในอายุ31แล้วนะครับก็จะมีความผิว มีความมันแต่ก็ยังมีความต้องการความชุ่มชื้นและมีริ้วรอยเริ่มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดริ้วรอยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันตอบโจทย์ในนะครับก็ส่วนใครบอกว่าน้ำมันเนี่ยมันทำให้สิวขึ้น มากขึ้นไหมคือต้องบอกว่ามันเป็นน้ำมันในส่วนของ lightweight ก็คือเป็นน้ำหนักเบาที่ใส่ผสมดีดเข้าไปในครีมหรือสกินแคร์ต่างๆอยู่แล้วซึ่งมันเป็นตัวที่ เขาว่าอะไรไงอ่ะคือระคายเคืองผิวน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง test กับผิวดีกว่าผิวแต่ละคนแตกต่างกันนะครับแต่ไนท์เนี่ยใช้แล้วสบายหน้ามากๆรู้สึกดีแล้วก็ไม่รู้สึกว่า ผิวจะเป็นสิวมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสิวจากการนอนดึก หรือออกกำลังกายแพ้เหงื่อซะมากกว่านะครับโอเคตัวต่อไปเป็น eye cream ตัวนี้เนี่ยใช้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับเป็นจาก Origins ตัวนี้ Panscription นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวดังของเขานะครับแล้วเป็นตัวล่าสุดเลยที่ทำเป็นตัว ริ้วรอยออกมานะครับก็เป็นครีมขาวๆครีมขาวๆแบบนี้ เห็นไหม ครีมขาวๆแบบนี้ นะครับก็ ช่วยเรื่องของริ้วรอยโดยตรงนะครับตัวนี้ก็โอเคมากๆนะครับของ Origin อีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยนี่จะเป็นในกลุ่มเซรั่มอยู่นะครับเป็นของ Paula's Choice นะครับตัวนี้จะเป็น Resist Super Antioxidant Concentrate Serum นะครับสำหรับทุกผิว ได้ทุกสภาพผิวนะครับแล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับตัวนี้นายชอบเนี่ยมันเป็นลักษณะของเจล ซึ่งนายจะทาหลังตัวคาแรงที่เป็นน้ำมันกับน้ำ นะครับตัวนั้นตัวคาแรงเนี่ย พอบีบเข้าไปเนี่ยแล้วก็ค่อยๆนวดแล้วก็ตบลงไปหน้าแล้วก็ลงตัวนี้ตามนะครับเป็นเจลเห็นไหม มันเจล นะครับซึ่งมันเข้ากันได้ดีมากนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเป็น super oxidant ก็คือ anti อนุมูลอิสระนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนเป็นส่วนผสมของวิตามิน E วิตามิน C นะครับแล้วก็ตัวของถั่วเหลือง แบเบอรี่นะครับ และที่สำคัญที่นายชอบมากเนี่ยมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนนะครับซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยได้รับการรับรองนะครับว่าช่วยเรื่องของฟื้นฟูผิว ซึ่งมันก็อยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับรู้สึก happy มากๆนะครับโอเคหมดเป็นเรื่องของเซรั่มแล้วเรามาตามต่อกันด้วยตัวของครีมนะครับตัวมอยเจอไรเซอร์นะครับก็เป็นพอลใช้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ เป็นตัว Resist Anti Aging Clear Skin Hydrator นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ความชุ่มชื้นนะครับ มันจะเป็นครีมเจลเป็นครีมเจลแบบ ให้ดู นะครีมเจลอย่างเงี้ย เป็นครีมเจล นะครับซึ่ง กลิ่นโอเคมากกลิ่นมันจะออกเป็นวิตามินซีนิดๆนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของรอยแดงแล้วก็เส้นริ้วรอยเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยนะครับมีสารประกอบของแน่นอนมีของวิตามินซีนะครับแล้วก็มีตัวที่มันต่อต้านเรื่องของริ้วรอยซึ่งมันเข้าได้ดีกับตัวนี้มากๆนะครับแล้วก็ยิ่ง เนี่ยเรียงกันอย่างเงี้ย มันโอเคมากโอเคมากจริงๆนะครับช่วงกลางวันเนี่ยกันแดดเนี่ยที่นายใช้หลายหมดไปหลายขวดแล้วนะครับที่มัน รู้สึกดีกับผิวนะครับแล้วก็รู้สึกสบายหน้าและป้องกันดีนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นสิว ตัวนี้เลยยูเซอรีนตัวดังมากนะครับผมว่าคนที่เป็นสิวหรือผิวมันต้องรู้จักกันดีแน่ๆผมแนะนำเลยครับไม่ต้องลังเลที่จะซื้อนะครับมันดีจริงๆนะครับหรือถ้าคุณออกแดดแบบ แรงๆแต่ว่าหาผลิตภัณฑ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวครีมไม่หนานะครับตัวครีมไม่หนาแล้วก็สบายหน้าด้วยนะครับนายจะแนะนำตัวของ อีแวนตัวนี้นะครับซึ่ง ให้ SPF 50 นะครับแล้วก็กันน้ำด้วย แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเบา เหมาะกับการออกกิจกรรมกลางแจ้งมากๆซึ่งผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ใช้กับกลางแจ้งเนี่ยมันจะเหนอะถูกต้องไหมครับแต่ตัวนี้ไม่เลย มันสบายหน้ามากคุณสามารถแบบ ไปเที่ยวที่ออกแดดแรงๆและใช้ตัวนี้ทาได้ดี กันน้ำด้วยนะครับกับ e v a n ตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะครับมัน ประมาณ900 1,000ประมาณนี้นะครับหาได้ตามบูสส่วนตัวสุดท้ายที่นายใช้อยู่มา 3-4 เดือนแล้วนะครับ Rose Hip Oil นะครับของ t y l o g y ถ้าคุณไป search ใน Google ดูนะครับจะรู้ว่าตัว Rosehip oil เนี่ย จะเป็นคล้ายๆแบบ queen ของ น้ำมันสกัดธรรมชาติเลย มันมีทั้ง วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E โอเมก้า นะครับที่มันเป็นจากธรรมชาติในตัวนี้ แล้วมันจะช่วยเรื่องของริ้วรอยทำให้ผิวเนี่ย glow ขึ้น แล้วตัว rosehip oil เนี่ยยังสามารถไปผสมกับ night cream หรือผสมกับตัวรองพื้น ก็ทำให้ผิว glow ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเป็นน้ำมันแบบนี้ นะครับ และที่สำคัญเนี่ยนอกจากทาหน้าแล้วเนี่ยคุณสามารถทาผิวแตกลาย หรือทาเส้นผมมันก็ยังได้นะครับ เรียกว่าเป็น oil อเนกประสงค์จริง ๆนะครับในชอบมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรผิวที่มันด้านๆเนี่ยก็ใช้ rosehip oil ทามันก็จะช่วยได้นะครับสำหรับถ้าบางคนถามว่าเป็นสิวทาได้ไหมทาได้นะครับ เพราะว่า ถ้าคุณดูรีวิวเราไป search ใน Google รีวิวฝรั่งหลายคนเนี่ยเขาเป็นสิวเนี่ยเขาจะใช้เขาเรียกว่า oil จากแบบ lightweight แบบเนี้ยน้ำหนักเบาแบบเนี้ย ไปฟื้นฟูผิว แต่นายอาจจะแนะนำว่าอาจจะใช้ในช่วงที่สิวเริ่มหายแล้ว เป็นรอยแดงๆรอยดำอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นสิวอักเสบเนี่ยควรจะรักษาผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิวอักเสบให้มันหายก่อนแล้วค่อยมาใช้ตัว rosehip oil นะครับ ตัวนี้นายบอกเลยว่า จะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง rosehip oil เนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ใช่เป็นต้องไตโรจีแต่คุณต้องลองดูว่าบางตัวเนี่ยกลิ่นค่อนข้างจะแรง ก็คือมันจะกลิ่นออกแบบ น้ำมันน้ำมันเหมือนน้ำมันหมูอะไรอย่างเงี้ย แต่บางตัวก็จะกลิ่นอ่อนๆ ก็อันเนี้ยก็ต้องไปลองดูนะครับ ราคาก็แตกต่างกัน หรือนายก็เคยสั่งซื้อจากอเมริกานะ ก็ ราคาถูกแล้วก็ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูว่ามีหลายช่องทางนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า นะลองห่อให้ดู skincare routine คือแบบ นะเป็น skincare routine ที่ นายใช้อยู่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นคลิป volume 1 ปี 2016 แล้วกันเนาะกับ Men Skin Care Routine ที่นายใช้อยู่นะครับ ยังไงก็ถ้าน่าสนใจอันไหนชอบอันไหนนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ชอบอันไหนก็ ลองดูนะครับทำนองนั้น โอเค ก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะครับ น่าจะราวๆ10 กว่านาทีได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ โอเค ก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาบอกกันทีครับ บาย